ห้าสิบสามสองเหเอาไปใช้ตรงไหน
สวัสดีครับ มาพบกับมุมมองทองคำประจำวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ ก็ผันผวนอย่างต่อเนื่องนะครับ จากคืนเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็ลงต่อเนื่องนะครับ จาก หลังจากเลือกตั้งนะครับ ประธานาธิบดีนะครับ ทรัมป์ได้นะครับ ปรากฏว่าทองลงนะครับ เพราะว่า เขาก็มี ในส่วนของการที่ต้องการจะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ผ่าน ในในส่วนของนโยบายการคลังนะครับ ซึ่งน่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของการเติบโต แล้วก็การแก้ปัญหาเศรษฐกิจตอนนี้ได้ค่อนข้างดีกว่านโยบายการเงินนะครับ ก็ต้องมารอดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ยราคาที่ถูกเขย่าลงมาขนาดนี้นะครับ จะมีโอกาส rebound กลับขึ้นไปได้หรือไม่นะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้นะครับ ราคาเนี่ยตกลงมาอยู่ในโซนล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือโซนประมาณ หนึ่งสองห้าศูนย์ถึงหนึ่งสองหกศูนย์ นะครับ กรอบนี้นะครับเคยเทรดกันเมื่อประมาณ สาม สัปดาห์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราย้อนไปดูประวัติย้อนหลังกันนิดนึงนะครับ อ่าเราจะเห็นว่าโซนตรงนี้นะครับในกรอบสีน้ำเงินที่ผมวงไว้ตรงนี้นะครับ ก็เป็นโซนที่ราคาเคยเทรดนะครับ ตรงนี้เป็น pattern การกลับตัวรูปแบบหนึ่งนะครับ หรือที่เรียกว่าเป็น triple bottom นั่นเองนะครับ ก็โซนนี้นะครับถ้าราคายังไม่หลุดนะครับ หมายถึงว่าวันนี้เนี่ยถ้าราคาย่อลงมา หนึ่งสองห้าศูนย์ อีกครั้งหนึ่งแล้วยังไม่หลุดนะครับ จะเห็นว่า กราฟเนี่ย เริ่มเป็นหางยาวนะครับ ทิ้งไส้เทียนไว้ยาวๆนะครับ มีแรงซื้อสู้นะครับในช่วงเช้าเนี่ยผันผวนลงไป หนึ่งสองห้าศูนย์ กว่าๆแล้วสุดท้ายก็ดีดตัวกลับขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ยังพอมีโอกาสนะครับที่ราคาอาจจะ rebound ขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับจะต้องมองอย่างนี้ครับว่าการ rebound ขึ้นของราคาอาจจะเป็นการ rebound ขึ้นเพื่อลงต่อนะครับ เพราะเนื่องจากตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าแท่งแดงยาวหลายแท่งนะครับถล่มลงมาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แทบจะไม่ค่อยมีแท่งเขียวปรากฏเลยนะครับ เราจะเห็นว่าแท่งเขียวอยู่ในวงโซนวงแดงที่ผมวงเอาไว้ตรงนี้เพียงแค่ สองสาม แท่งนะครับ หลังจากนั้นก็ เป็นการเคลื่อนตัวแบบ impulsive move นะครับ เราจะเห็นว่าแรงเทขายจากนักลงทุนรายใหญ่เนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะครับ ก็ตอนนี้นะครับมองว่า rebound เพื่อลงต่อนะครับ ก็ rebound แล้วลงต่อไปไหนนะครับ ก็ตอนนี้ ถ้า rebound ขึ้นมานะครับ อาจจะถึง หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ หนึ่งสองเจ็ดห้า แดนแถวๆนี้นะครับ แล้วก็ลงต่อนั่นเองนะครับ ในขณะที่ ถ้าสมมติว่าราคาผ่านแนวนี้ไปได้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ย สำหรับตอนนี้นะครับ นักลงทุนที่ ยังไม่มีสถานะในมือนะครับ รอดูนะครับว่าราคา จะมีการ ปรับตัวย่อลงลึกในช่วงเช้าลงมา หนึ่งสองห้าศูนย์ อีกหรือไม่นะครับ ถ้ายืนได้นะครับ ก็แนะนำว่าสำหรับคนที่รับความเสี่ยงนะครับ อันนี้จะเป็นการเปิดซื้อสวนเทรนในระยะนี้นะครับ เนื่องจากเทรนเป็นเทรนลงนะครับ เปิดสถานะซื้อลุ้นเล่น rebound นั่นเองนะครับ ก็ทำกำไรอย่างน้อย หนึ่งสองหกสี่ หกห้า ประมาณนี้นะครับ ถึง หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซน Take Profit ของเรานั่นเองนะครับ ถ้าขึ้นมาแนวนี้นะครับ หนึ่งสองหกห้า ไม่ผ่านก็เปิด short sell ลงมานั่นเองนะครับ หรือว่าถ้าขึ้นมา หนึ่งสองเจ็ดห้า ไม่ผ่าน หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ แถวนี้นะครับ ก็เปิด short sell เล่นตรงนี้นะครับนั่นเองนะครับก็ติดแนวโน้มนะครับ cut loss ก็ง่ายๆครับ ก็ถ้ามันเผยอ สี่ห้า เหรียญนะครับ short ลงไปแล้วเด้งขึ้นมา หนึ่งสอง หลุด หนึ่งสองแปดศูนย์ ก็ cut นะครับ หรือสำหรับคนซื้อนะครับ หลุด หนึ่งสองสี่หก ลงไป หนึ่งสองสี่ศูนย์ ก็เริ่มไม่ดีแล้วก็ cut loss นะครับ โอเคครับ นี้เป็นมุมมองเช้าอ่าสำหรับเช้าวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามบทวิเคราะห์ภาคบ่ายกันอีกทีนะครับ สวัสดีครับ